อะไรเก็บของแล้วรอนี่แล้ว สองสามจัดไป หลังก้อนหิน
Watch out! Help!
အာကွာငါစားမတွေ့ငါလုံးမဒီမှာတကောင်ဖြစ်တယ်ငါဒီက
สอง
มาแล้วเพื่อน
Watch out!
ขามาขามาขามาหาเพื่อนได้ ขามาฝั่งนี้ดิไปไหนโอ้หายไปก่อนยิงเฉยเลยมึง ไม่มาทางนี้แหละมาหาเบอร์สามอะ กูงงกับมึง
ตอนแรกกูยิงก็ดีแล้วไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีนะเพื่อน
สู้ค่ะสู้ค่ะ แค่วงดีว่ะอยู่ข้างบนได้
กระสุนหมดแล้วเพื่อน
บนหลังคา ดี ก็คนละตี้กัน
อืม
เมื่อกี้มึงรอดอยู่ถ้าเมื่อกี้ไม่มา มึงไปไหนก็ไม่รู้